การแลกเปลี่ยนธรรมวันนี้ มันทำให้โยมได้ต่อยอดปัญญาของตัวเองได้อย่างแท้จริงนั้นโยมก็ดีแล้วโยมสังคมของเราอยู่ด้วยกันด้วยการเกื้อหนุนกันในทางธรรมนี่แหละณวันนี้นะคุณโยมทางโลกแม้จะลำบากแค่ไหนเราอย่าปล่อยมือกันในทางธรรม วันนี้ทางโลกมันแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตเราจะเจอปัญหาเราต้องพยายามรักษาจิตเราจะต้องพยายามที่จะ ทำสิ่งเหล่านั้นได้ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะได้ช้าบ้างไวบ้างก็ขอให้รักษาจิตเราเป็นนักปฏิบัติธรรมอย่าไปปล่อยมือกันกลางทางเราจงจับมือกันไว้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางธรรมโลกใบนี้วันหนึ่งมันจะล่มสลายต่อหน้าต่อตาโลกใบนี้เมื่อมันล่มสลายเรายืนอยู่บนท่ามกลางโลกที่มันล่มสลายจิตของเรายังหนักแน่นในธรรม จิตของเรายังมีพระพุทธเจ้าเป็นหลักยึดจิตของเรายังสามารถจัดลำดับความคิดของเราได้โยมไม่ต้องกลัวหรอกเราย่อมมีภพที่ดีเป็นที่ไป แต่หากวันนี้เราปล่อยมือในทางธรรมแล้ว มุ่งแต่ทางโลกอย่างเดียวสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคุณโยมความเห็นแก่ตัวการมองข้ามความดี เราจะมองข้ามความดีของกันและกันและเราจะไปสนใจแต่ผลประโยชน์เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตนี้ตั้งอยู่บนแต่ผลประโยชน์นะโยมนะความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรามันจะหายไปอย่างทันทีทันใด ความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรามันจะโยมจะไม่สามารถสัมผัสได้เลยอันเนี้ยภาพฝากไว้สำคัญคือนะญาติโยมทุกคนนะเราอย่ากลับไปเจ็บตัวฟรีนะสำคัญนะโยมจงขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ทำให้เรายืนอยู่ณวันนี้ไม่ว่าวันที่เรายืนอยู่นี้ เราจะเจออะไรมาบ้างอะไรจะหลุดออกไปจากชีวิตของเราบ้างหากในวันที่เรากำลังยืนอยู่นี้สิ่งที่มันปลดล็อกออกไปจากชีวิตของเราเนี้ยมันจะกี่อย่างก็ตามจงขอบคุณมันและขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดและโยมให้ก้าวต่อถ้าโยมยังเอาใจไปผูกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเสียดายอาฆาตพยาบาทเราจะเจ็บตัวฟรี นั้น โยมสำคัญคือ โยมดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าเถอะและสำคัญที่สุดที่พูดไปเมื่อกี้คือเราอย่าไปทิ้งกันในทางธรรมทางโลกจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในทางธรรมหัวใจให้หนักแน่นทางโลกจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในทางธรรมนี้ให้เป็นทางให้จับมือกันไว้ให้แน่นนะอย่าทิ้งกันไปให้กำลังใจกันไปแล้วพลังในทางธรรมเนี้ยมันจะกลายเป็นบารมีธรรมที่ยิ่งใหญ่หนุนนำจิตวิญญาณของเราไม่ว่าโลกใบนี้เศรษฐกิจมันจะล่มไปแค่ไหนโลกใบนี้มันจะ แล้วมันจะทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆให้เราตายแต่ในทางธรรมของเรามีพลังนะโยมไม่ต้องกังวล เราจะมุ่งมั่นต่อไปได้อย่างสมบูรณ์แบบณวันนี้เนี่ย ในระลอกที่3เนี่ยในโควิด -19 ระลอกที่3เนี่ยหน้าที่ของเรานะโยม เราจงใช้สติปัญญาทั้งหมดของเราที่มีอยู่รักษาจิตของเราให้ได้ เราจงใช้สติปัญญาทั้งหมดของเราที่มีอยู่ทำให้ชีวิตของเราก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ แล้วก็จับมือกันไว้ในทางธรรมหนุนนำความดีเหล่านี้ส่งต่อความดีเหล่านี้ให้คนรอบข้างของเราให้ได้แล้วพลังชีวิตของโยมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคุณโยมนะอันเนี้ยฝากคุณโยมไว้เพราะว่าเราทุกคนเนี่ย ดำเนินชีวิตมาวันนี้บททดสอบมันแตกต่างกันนะแต่ที่สำคัญคือเราจะก้าวข้ามไปด้วยกันแม้ว่าบางคนจะสะบักสะบอมหน่อยเนาะ แม้ว่าบางคนจะหนักหนาหน่อยแต่เชื่อมั่นเลยว่าการรักษาจิตเนี่ยจะทำให้คุณโยมผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั้นขอทุกๆความดีขอทุกๆบุญ ขอทุกๆบารมีที่เราได้ร่วมกันในวันนี้ได้เป็นตบะได้เป็นเดชะได้เป็นพลวะหนุนนำพลังที่อยู่ในตัวของคุณโยมออกมาผลักดันสติออกมาผลักดันปัญญาออกมาผลักดันพลังความคิดให้สามารถก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันหากแม้ว่ามืดบอด4ด้าน8ด้าน10ด้านก็ขอให้ญาติโยมได้เจอคนดีๆยื่นมือมาดึงยื่นมือมาหนุนมือมาดันให้ต่อไปให้ได้หากแม้ว่าวันไหนกำลังใจหมดลงก็ขอให้โยมได้กำลังใจจากการฟังธรรมและฝึกให้กำลังใจตัวเอง อย่าไปหวังกำลังใจจากคนอื่นก่อนนั้นเมื่อกำลังใจตัวเองมันหนุนนำแล้วก็ขอให้โยมมีสติมีปัญญามีบารมีเป็นคนดีมีญาณวิถีบรรลุธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกันทุกคนทุกท่านวันนี้ขออนุโมทนาบุญคุณโยมทุกท่านนะขอเจริญพร